คำนำมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะนางจะพามาเยี่ยมชมในส่วนของรุ่น Attrage Active CVT เกียร์ ออโต้ ปี 2024 นะคะ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแล้วก็แม็กแต่งซิ่งด้วยนะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ ค่ะ ก็มาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ก็ด้านหน้าจะเป็นเส้นสีเงินให้ค่ะ ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนให้นะคะ ส่วนชุดนี้นะคะจะเป็นชุดแต่ง สเกิร์ตรอบคันนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นของ Sport Rider นะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟ daylight ให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้า รุ่นของ Attrage ของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ที่คุณลูกค้าต้องการเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ต้องการแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือกเป็น ในส่วนของล้อแม็ก 15 นิ้วนะคะ ตัวรหัสยางอยู่ที่ 195/55R15 ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ จะเป็นชุดตกแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะคะ แต่ด้วยเส้นสีแดงให้ค่ะ ส่วนกระจกมองข้างด้านข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังจะเป็นแบบท่อคู่ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ที่จริงในส่วนของตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เราก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบให้นะคะ คุณลูกค้า เคสนี้ก็จะเป็นเลือกในส่วนของเป็นท่อคู่ให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะเป็นคิ้วฝาท้ายกระโปรงนะคะ เป็นแบบโครเมียมให้ค่ะ ไฟท้ายนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3เป็นแบบ LED ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ รุ่นนี้ พร้อมตกแต่งสวยงามเลยค่ะ คุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตแล้วก็ล้อแม็กนะคะแล้วก็สีรถนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นตัวของปี 2024 นะคะ สีเทาจะเป็นเทาเข้มให้กับคุณลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ จะตกแต่งด้วย piano black ให้นะคะ ดูสวยงามมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็น multifunction ให้นะคะ สวิตช์ตัวนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงให้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ เครื่องเสียงนะคะ จะเป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ 4.2 นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็สามารถ support MirrorLink ให้ด้วยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้อัตโนมัติให้ค่ะ วัสดุหุ้มเบาะนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นเบาะผ้าให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังนะคะ ของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ กว้างมากเลยค่ะ คุณลูกค้านั่งสบายมากเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังของเราค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระ ท้ายนะคะ ดูกว้างมากเลยนะคะ คุณลูกค้า อันนี้คือกว้างจริงๆค่ะ เก็บของได้เยอะนะคะ ไปตลาดไปช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าจะใส่ของเยอะๆนะคะ คุณลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ในส่วนของพื้นที่ที่จะเก็บจัดเก็บนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนางพาไปเยี่ยมชมรอบๆตัวรถอีกทีนึงก่อนนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของรอบๆตัวรถนะคะ เครื่องยนต์นะคะลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 78 แรงม้านะคะ ตัวนี้ก็แรงบิดดีในรอบต่ำนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะคะ เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะแล้วในส่วนของรุ่น Attrage Active CVT Gear Auto ปี 2024 นะคะ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทค่ะ มีโปรโมชั่นดาวน์ 9,900 บาท แถมฟรีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆ แบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ผ่อนค่างวดก็ถูกมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ จับจองที่มิตซูอุบลของเรานะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ แถมบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยนะคะ 10,000 บาทค่ะ ของแถมไม่อั้นให้จริง ๆ เลยนะคะ คุณลูกค้า มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านด้วยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นเด็ด ๆ นะคะ รุ่นอื่นของ Mitsubishi ป้ายแดงทุกรุ่นก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้เช่นกันนะคะ คุณลูกค้าสามารถ inbox ทักทายนางได้ค่ะ ที่เบอร์ 0971979915 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดงอย่าลืมคิดถึงมิตซูอุบลด้วยค่ะ ให้มิตซูอุบลเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณด้วยนะคะ ไว้พบกันค่ะ บ๊ายบาย